นี่ครับท่านผู้ชมครับก็ สายชาร์จหัก อีกแล้วฮะเนี่ยใช้ไปนานจะกรอบนะครับกรอบแล้วก็แตกนะครับเป็นของ iPhone นะครับแก้ได้ง่ายๆนะฮะโดยท่อหดนะครับ เนี่ย ใช้ท่อหดนะครับ ท่อหดขนาด6มิลนะครับ6มิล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 นี่ฮะ6มิล นะครับ มันจะสวมเข้าพอดีเลยนะครับนี่ครับท่านผู้ชม จะสวมเข้าไปพอดีเลย นะครับ นี่ฮะง่ายๆครับนี่ไง สวมเข้ามาแล้วตัวนี้มันหักอีกฮะเนี่ย โอ้แย่จังเลย เป็นปัญหาอีกแล้ว ตัวนี้หลุดไปแล้วครับหลุดออกไปด้วยเลย โอ้หลุดออกไปด้วยเลยฮะ แสดงว่ามันแตกมาแล้วครับเนี่ยท่านผู้ชม มันแตกมาแล้ว มันแตกมันหักหมดแล้วอ่ะ นี่ฮะ มันแตกหมดเลยเนี่ยมันแตก ก่อนเหมือนเดิมฮะท่อหดใส่เข้าไปก่อน เอาท่อหด6มิลนะครับใส่เข้าไป ดันไปเบาๆ หลุดไหม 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 หลุดครับ ผมจะดันออกมาก่อน มันหลุดนะครับท่านผู้ชม หลุดเข้าไปด้วยเลย เนี่ยตรงนี้ แตกไปแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรฮะเอาออกเลย แตกแล้วออกเลย ใส่ท่อหดเข้าไปก่อนเลย ครับแล้วตอนนี้ค่อยมาล็อกทีหลัง นะครับ ตอนนี้ค่อยมาล็อกทีหลังเอา ล็อกได้เหมือนเดิม เพราะว่าสายตัวนี้จะล็อกเข้ากับตัวนี้นะ นี่ครับ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ มันจะล็อกเข้ากับตัวนี้ฮะ แค่นี้เองครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำไฟแช็กนะครับ มา ล่น พอลงได้สักพักหนึ่งครับท่อก็จะหดเข้านะฮะเข้ากับรูปแล้วก็รัดตัวที่มันแตก พอดีนะฮะ หลังจากนี้ก็รอแห้งครับแล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ